ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่อำเภอแม่สะเรียงนะครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ก็มาอัปเดตความคืบหน้าของงานก่อสร้างสนามฟุตบอลหญ้าเทียมนะครับ ขนาด สามสิบสามคูณสี่สิบเก้า เมตรนะครับ เดี๋ยวมาดูหน้างานกันหน่อยครับ หน้างานนะครับ ตอนนี้นะครับ เราทำการปรับหินฝุ่นนะครับ อันนี้ที่กองไว้เนี่ยก็คือหินฝุ่นทั้งหมดเลยนะครับ หินฝุ่นก็จะเป็นสเปคนี้นะครับ เห็นไหมฮะ เทียบกับมือเรานะครับ เห็นไหมฮะ เป็นฝุ่นนะครับ ก็มีเกล็ดบ้างเล็กน้อยครับ หญ้าเทียมที่นี่นะครับ ก็เป็นตัวท็อปสุดนะครับ รุ่น PRIDE ห้าสิบ นะครับ ไปที่ไหนติดตั้งที่ไหนลูกค้าเยอะที่นั่นนะครับ ด้วยเทคโนโลยีล้มไม่เจ็บนะครับ โดยการออกแบบใบหญ้าให้เล็กลงนะครับ เพื่อลดแรงเสียดทานกับผิวหนังนะครับ และก็มีอายุการใช้งานยาวนาน โดยมีสารป้องกันรังสี ยู วี สูง ทำให้ใบหญ้ามีอายุการใช้งานยาวนานนะครับ มีความยืดหยุ่นสูงนะครับ แล้วก็ด้วยเม็ดยางนะครับ เม็ดยาง สองจุดห้า เซนนะครับ ทำให้มีความนุ่มนวลสูงฮะ เทียบเท่าระดับ FIFA Quality Pro เลยนะครับผมก็คือเป็นเกรดสูงสุดของการทำสนามฟุตบอลหญ้าเทียมแล้วครับ หญ้าเทียมจากบริษัท CCGRASS นะครับ เป็นหนึ่งในเจ็ดของโลกใบนี้นะครับ ที่ได้ FIFA Preference ก็คือ FIFA Cer วัตถุดิบนะครับ ก็คือรับรองวัตถุดิบนะครับ ในเอเชียมีโรงงานเดียวนะครับ แต่ในเอเชียหญ้าจีนเนี่ยคือโรงงานนี้โรงงานเดียวนะครับ เราถึงเลิกใช้หญ้าเทียม CCGRASS ครับ ตอนนี้ฝนเริ่มจะหมดแล้วนะครับ ก็ลุยงานเต็มที่ครับตอนนี้นี่ฮะ อันนี้เม็ดยางมาส่งแล้วนะครับ ก็เหลือปรับหินฝุ่นนะครับ แล้วทำการตบนะครับ แล้วก็เช็คระดับให้เรียบร้อยเอาให้ชัวร์นะครับ ผมก็ต้องเข้ามาดูอีกทีหนึ่งนะครับ พอชัวร์แล้วนะครับ ถึงจะปูหญ้าเทียมนะครับ ต้องลุยกันให้ให้ชัวร์จริงๆนะครับ ไม่นั้นไม่ปูครับ เสียหายไม่ได้ครับ งานอยู่ตรงนี้เดินทางไม่น้อยเลย งานต้อง perfect ครับ โกประตูทางเข้าก็เรียบร้อยนะครับ ระบบไฟส่องสว่าง ก็นี่ฮะขึ้นโคมหมดแล้วนะครับ เหลือเดินสายไฟรอบด้านครับ ก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะครับ ผมจะเข้ามาอัปเดตงานให้อีกทีหนึ่งนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพจและช่อง YouTube ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ